ศูนย์จัดระบบป้องกันเพื่อจัดระเบียบพื้นที่ชายแดนกองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรีจัดพิธีปิดโครงการอบรมให้ความรู้และปลูกจิตสำนึกแก่เยาวชนในจังหวัดจันทบุรีรุ่นที่ 4 ค่ะ ที่โรงพละศึกษาค่ายตากสินจันทบุรีพลเรือตรีอรุณทองแท้ผู้อำนวยการศูนย์จัดระบบป้องกันเพื่อจัดระเบียบพื้นที่ชายแดนกองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดได้เป็นประธานในพิธีปิดและมอบเกียรติบัตรให้กับนักเรียนที่เข้าร่วมโครงการอบรมให้ความรู้และปลูกจิตสำนึกแก่เยาวชนในจังหวัดจันทบุรีที่ศูนย์จัดระบบป้องกันเพื่อจัดระเบียบพื้นที่ชายแดนกองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรีจัดขึ้นระหว่างวันที่ 25 ถึง 27 กรกฎาคม 2557 เพื่อสร้างจิตสำนึกให้กับเยาวชนในการปกป้องและเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์มีจิตสำนึกเห็นประโยชน์และคุณค่าของการอนุรักษ์ฟื้นฟูธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมและจัดตั้งเป็นเครือข่ายเยาวชนจังหวัดจันทบุรีให้เป็นแกนนำในการสกัดกั้นการทำลายทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมโดยเยาวชนที่ผ่านการอบรมไปแล้วจะสามารถเป็นเยาวชนที่มีจิตสำนึกเห็นความสำคัญของทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมรวมทั้งมีจิตสำนึกรักบ้านเกิดของตนเองเพิ่มมากขึ้น สำหรับการฝึกอบรมในรุ่นนี้เป็นรุ่นที่ 4 ของโครงการแล้วซึ่งศูนย์จัดระบบป้องกันเพื่อจัดระเบียบพื้นที่ชายแดนกองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดได้มีการวางแผนและจัดการอบรมให้ความรู้กับเยาวชนในพื้นที่จังหวัดจันทบุรีครอบคลุมทั้ง 10 อำเภอเพื่อเป็นเครือข่ายเยาวชนในการปกป้องอนุรักษ์ฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมค่ะ